ซึ่งคนหลังเนี่ยหนุ่มป๊อกเนี่ยก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ารับหนังเป็นเรื่องแรกครับ
แม้จะยืดอกยอมรับแมนๆว่ากลัวผีเว่อร์ แต่ไฮโซป๊อก ภัสสรกรณ์ก็ตกปากรับคำมาเล่นหนังผีเรื่องแรกในชีวิต ตีสามภาค สาม ของค่ายไฟว์สตาร์ซึ่งที่ปรึกษาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ เป็นว่าที่ภรรยามาร์กี้ราศรีที่ช่วยติวเข้มเรื่องการถ่ายทำภาพยนตร์ให้ตัวต่อตัวแหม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 แล้วแบบนี้หนุ่มป๊อกจะให้หวานใจช่วยเลือกรับงานแสดงทุกอย่างที่เข้ามาเลยหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ได้เลือกครับ อันนี้เขาไม่ไม่กี้เขาไม่ยุ่งอะไรแบบนั้น เขาแค่จะคอยแนะนำเทคนิคแล้วก็แนะนำวิธีการนำมาใช้มากกว่า กี้เขาบอกว่าตอนถ่ายจริงๆแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ตอนที่เราถ่ายจริงๆมันก็สว่างมีนู่นมีนี่มีนั่น ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค มันก็เปิดประสบการณ์แบบใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวลองลองดูว่าจริงๆเราเป็นคนกลัวอยู่แล้ว เล่นแล้วมันจะดูกลัวขนาดไหนเขาเหมือนเขาบอกทางลัดเรา ให้เราเข้าใจได้เร็วขึ้น แล้วก็เอามาใช้ได้เร็วขึ้นครับ